กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับพาคุณผู้ชมเดินทางมากันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่นี่ครับเรามาเจออีกหนึ่งเกษตรกรนะครับที่สนใจการทำเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรอยู่อย่างพอเพียงแล้วก็เป็นเกษตรแบบอินทรีย์ด้วยครับตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่แมนแล้วก็พี่กบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นครับต้องขอแนะนำก่อนนะครับคุณผู้ชมครับทั้งสองท่านนี้จริงๆแล้วไม่ใช่เกษตรกรตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที
ไม่ใช่ครับ
นะครับผม
ก็ทำงานบริษัทมา
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วไปไปมายังไงครับทำไมทั้งคู่ถึงมาทำการเกษตรได้
ก็ ด้วยการเกษตรนี่นะครับก็ได้รับข่าวสารต่างๆจาก ทางหลายๆส่วนนะครับ ว่าวันข้างหน้าเนี่ยเราน่าจะ มาทำเกษตรดีกว่า ก็เลยมีพี่สาวคนหนึ่งพี่อ้อยขออนุญาตยกเอ่ยชื่อนะครับ กับพี่โน่เนี่ยแฟนกันเนี่ยเขาก็มาเที่ยวเมืองกาญก็เป็นญาติๆกันนี่แหละครับเขาอยู่ประคองตลาด ก็เลย เอ๊ะของเราเนี่ยน่าจะปลูกพลูกินหมากหรืออะไรหลายๆอย่างได้นะครับมาทำเกษตรได้ไหม มาปลูกดาวเรืองมาปลูกอะไรพวกนี้ครับก็เลยมาสนใจครับผม
ลองดูที่จะทำการเกษตร
ใช่ครับผม
นะครับสองคนนี้ใครออกมาเริ่มทำก่อนครับ
ออกมาก่อน
แฟนนี่นะครับ
พี่แมวมาก่อน
ค่ะ
นะครับมาตอนแรก มีแนวคิดอะไรบ้างที่ว่าเนี่ยเรามาทำการเกษตรตอนนั้นใช้แนวคิดอะไร
ตอนนั้น มีความคิดตั้งแต่ตอนทำงานบริษัทค่ะ ปี 2544 ดูพระเจ้าอยู่หัวค่ะ แล้วคราวนี้มีความคิดว่า เราอยากทำแบบที่พระเจ้าอยู่หัวบอกเราไม่ต้องมาทำงานบริษัททำงานวันหนึ่ง เป็น10 กว่าชั่วโมงค่ะถ้าอยากได้เงินเยอะต้องทำโอทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะและเหมือนสมองมันเครียด เพราะทำงานบัญชีต้นทุนด้วย อยู่ออฟฟิศทำงานสบายแต่มีความเครียดก็ค่อยๆเก็บข้อมูลตั้งแต่ปี 44 มาเรื่อย
คือตอนที่เราทำงานอยู่บัญชีอยู่แล้วเขาก็หาข้อมูลในเรื่องเกษตรไปด้วย
ใช่ค่ะก็ เก็บข้อมูลไปเลยว่าเอ๊ะก็ พอดีบริษัททำเกี่ยวกับส่งออก
ครับ
ทำส่งออกเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ แล้วก็เป็นคนที่อยู่เกี่ยวกับระบบเอกสาร ก็อ่านในระบบ WI ของเอกสารเนี่ย เอ๊ะทำไมเขาถึงทำได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยเรียนรู้มาเรื่อยก็ ค้นคว้ามาเรื่อยๆก็เก็บ บ่ม ความรู้มาเรื่อยๆแล้วจนในที่สุด ก็ตัดสินใจลาออกเลยค่ะ เพราะเราอายุแค่40แต่เราคิดว่าเดี๋ยวแรงมันหมด
ครับ
มาซะก่อน ใหม่ๆก็เริ่มหยุดงานก่อน
อืม
หยุดบ่อยๆหยุดตามที่เรา รู้สึกว่าจิตใจไม่สบายก็หยุดงานบ่อยหัวหน้าเขาเข้าใจให้หยุดเป็นเดือนเลย
ครับ อืมอืมอืม
พอเราหยุดเป็นเดือนเราเริ่มมาใช้ชีวิตแบบเกษตรน่ะ
ครับ
มันใช่เลย
อืม
กลับไปบอกหัวหน้าลาออกเลยไม่รออนุมัติ
อืมฮึ
ตัดสินใจมาเลย
อืม นี่คือลาออกไม่ใช่ early นะ
ไม่ค่ะ40 ปีออกมาเลยค่ะ
อืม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 
ออกมาเลยแล้วหัวหน้าไม่ต้องอนุมัติค่ะออกมาเลยเซ็นใบวางแล้วออกมา
ครับ ครับ
ถามว่ามีเงินลงทุนไหมไม่มีค่ะ
อืม
ทำเกษตร
มีที่อยู่แล้วไหม
ไม่ได้ มีแค่นี้แหละค่ะเนี่ยที่เห็นเนี่ยค่ะ
เท่าที่เห็นตรงนี้
ค่ะ
ขออนุญาตถามนะครับตรงนี้พื้นที่เท่าไหร่เอ่ย
ตอนนี้มีอยู่2 งาน
อืม
มีแค่ตรงนี้ก่อนตรงนั้น
ครับ
ยังไม่เหมาะกับเรา
อืมอืม
เราก็คิดแค่นี้ก่อนแต่ช่วงที่ก่อนจะออกเนี่ย
ครับ
search ดูในเน็ต ก็เห็นสวนพลูที่ตลาดที่บางพลู
ครับ
เขาบอกว่าสวนพลูเขาบอกว่าเขาเลี้ยงลูกจนจบปริญญาโทด้วย
อืม
สวนพลูแค่ไม่ถึงงานค่ะพื้นที่ในกรุงเทพนิดเดียว
อืมอืม
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าเนี่ยเราจะออกมาแล้ว
ครับ
มาทำแต่ไม่มีสตังค์หรอกค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับจุดเริ่มต้นของการทำการเกษตรนี่นะครับมาจากคือหนึ่งในเรื่องของทำงานมาทั้งคู่นะฮะ
ครับผม
แล้วก็เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานรู้สึกว่าสุขภาพก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย
ครับ
นะครับเงินทองหามาก็เอามารักษาตัวนะครับนี่คือจุดเริ่มต้นของการทำการเกษตรนะครับในครั้งต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูกันมีแรงบันดาลใจแล้วเริ่มออกมาทำการเกษตรแล้วมาตั้งแต่คือเริ่มเล่นๆแค่ตอนหยุดพักบ้าง
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เราจะลงไปจริงแล้วครับในครั้งต่อไปเป็นอย่างไรติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 080-550-4888